ไฉนเลยจึงคิดกันว่าวันเกิด เป็นวันผู้ให้กำเนิดควรถูกกว่า กายหยาบล้วนมีวันหมดของเวลา เราเกิดมามีความสุขทุกข์ใยเอ่ย จากแม่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
กำลังเกิดนะเนอะ
ครับพ่อ
ไงบ้างเออ
สบายดี
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็เดินตามฝันให้ได้ได้สักทีนะ ขอให้ถึงจุดหมายไวๆ
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็เรื่อยๆครับพ่อเออเพลงที่ทำให้พ่ออ่ะมีคนฟังเป็นหมื่นเลยนะ
อ๋อแหมแม่เขาน้อยใจนะแหมทำทำให้พ่ออย่างเดียวนะแล้วเขาก็แบบว่าแหมแล้วก็ไม่มีเขาบ้างเลยนะเออเอาเอาคุยกับแม่หน่อยไหม
อ๋อ ได้ครับมาคุยกับแม่หน่อย
อ่า
อะไร
อะไรน้อยใจอะไร
เอ้าใครก็ว่าไม่มีอะไร
รักแม่เหมือนกัน
โอเค รู้อยู่รักเสมอ เป็นไงบ้าง
วันเกิด วันเกิดหนูมันก็คือ มันก็วันสำคัญของแม่เหมือนกันนะ
ใช่แม่เจ็บมากด้วย
<laughs>
แต่ไปแอบร้องไห้นะ แม่ก็ไม่มีอะไรนะวันเกิดก็
ชิล
อยากให้จอม
ครับ
มีความสุข สุขภาพก็ดูแลมันให้ดีๆนะ
ครับแม่ก็ด้วยครับ
โอเค
คุยกับน้องสาวด้วยมา
อ่าคุยคุยกับพี่หน่อยดิยังไง
ไปไหนได้ ได้ สบายดีบ่
ยังไงบ้าง
คุย ต้องบอกมาคุยเลยอยากจะคุยอะไรวันเกิดพี่
วันเกิดอวยพรพี่หน่อยสิ
วันเกิดวันที่หน่อยวันเกิดเอาเอาวันเกิดไปก่อนนี้
ขอให้พี่จอมสุขภาพแข็งแรง
ครับ ขอบคุณครับ
ไปที่ไปที่สอง
คิดถึงนะ
คิดถึงนะ
คิดถึงเหมือนกันเดี๋ยวไว้พี่กลับไปหานะ
เออ
โอเค
คิดถึงนะ
ครับ
คิดถึงนะ
มีความสุขมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นะคะสุขภาพ
อ้าว
โอเค
ไว้เจอกันเนอะดูแลตัวเองด้วย
ครับ ครับคิดถึงคิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ
คิดถึงนะ อ่าสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
The Shift forty Mob.
Yeah. เอ้ย โอเค สิบเจ็ด เมษาย้อนเวลาไปเมื่อหลายปีก่อนไอเด็กบ้านนอกไม่ใช่บางกอกได้เปิดตามองโลกที่เมืองน้ำโขงเวลาผ่านพ้นนำพาผมสู่ดินแดนตะวันออกเก็บเกี่ยวประสบการณ์มุ่งตรงสู่เส้นทางของอีกา กูเกิดมาตามหาฝันไม่ใช่ให้ฝันมันบินมา ระหว่างทางคนอาจนินทา แต่อย่าหวั่นหากคนตรีตราว่าสิ่งที่มึงทำมันผิดเพราะศิลปะไม่มีลิมิตกูยังคงร้อยเรียงแม้ในวันที่เงินในมือกูเหลือแค่ร้อยเดียว เพราะชีวิตมันไม่ง่ายต่อให้จะพ่ายแต่ใจกูเหมือนกับสิ่งที่พร้อมพลี และในยามที่ท้อแท้ยังมีเพื่อนพ้องพ่อแม่พี่น้องที่ยังเคียงกาย ขอบคุณพ่อที่คอยพร่ำสอนอยู่ตลอดว่าลูกผู้ชายตัวจริงมันเป็นยังไง ขอบคุณแม่ที่คอยเป็นเหมือนน้ำในยามที่ผมหรือพ่อนั้นร้อนกันเป็นไฟ และยังคอยบอกกับผมเสมอถึงหนูเป็นลูกผู้ชายก็ต้องเข้มแข็งแต่ร้องไห้ออกมาได้เสมอไม่ว่าจะเจออะไร ขอบคุณน้องสาวที่ไม่ว่าพี่จะเจอทางแยกชีวิตอีกสักกี่ครั้งหนูก็ยังทำให้พี่ยิ้มออกมาได้ <laughs> Thanks God พระเจ้าของมึงเป็นใครไม่รู้แต่พระเจ้าของกูน่ะมันคือครอบครัว ถ้าหากต้องตายหลังจากถึงฝันกูคงไม่ต้องกลัว และหากจะรบกับกูกันเป็นสิบทิศกูก็ยังชนเพราะต่อให้ข้าจะมาคนเดียวข้าก็ยังเฟี้ยว feel like บังเดี่ยวฝั่งทนเว้ยไม่ใช่แค่เก่งแต่มึงต้องกล้าบางคนก็ไม่ได้เรื่องถ้าไม่ใช่เพื่อนกูเองก็คงต้องตัดไอ้พวกนั้นออกไปบ้าง และกูไม่ซ่าในตอนกูหยิบเหล้ากูโคตรจะติดเศร้ากูอยากจะบ้าเกิดมามีเลือดแต่เสือกมีความดัน ทางออกมันมีเสมอไม่ว่าจะเจอทางตัน ปัญหาที่มันเข้ามาก็เปรียบเสมือนทางชัน แค่กูได้เกิดมาทำสิ่งที่กูรักแล้วก็ได้เงินมาจากสิ่งนั้นนั่นแหละคงใช่วันที่รอ กูแค่กลัวความขี้เกียจมันจะวิ่งตามทัน กูจะทำให้รางวัลมันชิงกูมากกว่าที่กูจะต้องไปชิงรางวัล ขอแค่ซื้อทุกอย่างรอบตัวให้ครอบครัวได้ โดยที่ไม่เสียดายตังค์ก็พอ นั่นแหละสิ่งที่กูต้องการมันในทุกวันเหมือนกับเล่นเกมเจอด่านใหม่บางทีก็เบาบางทีก็หนักคอยเข้ามาขัดเหมือนกับตอนเล่นเกมแล้วเจอ last boss รอตบที่ด่านใหญ่ อย่างที่โคเบนบอกไว้ถ้ามึงไม่ชอบกูที่กูไม่เหมือนคนอื่นกูก็ไม่ชอบมึงเหมือนกันที่มึงแม่งเหมือนกันหมด เป็นจอมขมังเวทไม่เป็นจอมขมังรับใช่และชีวิตพวกมึงแม่งดีแค่ไหนถึงได้วันวันๆขยันแซะกูกันอยู่ได้เนี่ยกูแค่มาร่าแรปให้มันดูขลังเหมือนไสยศาสตร์มนต์ดำมันอาจจะไม่มีใครชอบแต่กูมีไอดอลที่ทำให้อยาก flow ตามกูแค่อยากใช้ปากลงคำก่อนเคยใช้ปากหาตีนอาจจะไม่ลำบากคนทำแต่ก็มีลำบากคนฟังแค่แค่อยากฝากคำคมเอาไว้เผื่อว่าจะมีคนอยากจำบางทีกูแรปจนไม่ทำเหี้ยอะไรเหมือนกูได้ขายและถวายวิญญาณให้รับไปแล้ว กูเชื่อว่ากูพิเศษตั้งแต่เป็นเด็กยังไม่รู้ความจนตอนนี้กูฟาร์มมันจะเลเวลที่ ยี่สิบ กว่าไปแล้ว ในชีวิตจริงนั้นเรากับออกทะเลแต่กูก็เลือกจะออกมาเองใช่กูมันศิลปินไร้ชื่อ NONAME ชื่อโคตรจะลวกเอาที่มึงสะดวกแล้วแต่จะเรียกที่แรกกูเคยเกลียดชื่อตัวเองเวนเอ้ยทำไมต้องชื่อนี้แต่กลับกันวันนี้แม่งเป็นเพราะชื่อนี้ที่ทำให้คนยังจำกูได้ไอ้ rapper NONAME that's so cool right จากเด็กเหี้ยๆที่จ้องหาตีนไปวันๆเออใช่กูอยากพิสูจน์ว่าสิ่งที่กูเลือกมาถึงตอนนี้อะกูไม่คิดถูกมึงบอกว่ากูไม่มีทางจะดังแรปโง่ๆไปวันๆไม่มีทางจะมีตังค์แรปพวกมึงคมแต่ไม่บาดเงินกูไม่จำเป็นต้องโชว์ถ้าเกิดว่าบ้านยังลำบากมันไม่แปลกที่ผ่านมากูมึงไม่เคยรู้จักเพราะพวกกูคมกันในฝักไม่ใช่ว่าคมแต่คำสาปเพราะศิลปะสำหรับพวกกูอะมันต้องได้สักอย่างไม่ใช่ว่าสดแค่สัมผัสด้วย
เบื้องหลังเพลง Godfamily
ไอ้สัตว์โดดไม่ได้เ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แคร์กด subscribe ใบประกรูดรูดกระดิ่ง ตามนั้นไปรุ่น
เฮียไม่ใช่ยูทูบเบอร์
thank you เอาละ โทษที ช่วยช่วยกันหน่อย